สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม A Universal Time ครับ เกมนี้เนี่ย เอ่อค่อนข้างจะนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาในกันก่อนนะ วันนี้เนี่ยผมจะเอา Stand ตัวนี้เนี่ย Stand The World Over Heaven ของเราเนี่ย ไปตบคนอื่นกันครับ ใช่ วันนี้เราจะทำกันแค่นี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอุกกาบาตเดี๋ยวเราไปเก็บอุกกาบาตกันก่อนเหมือน เราจะเอา Stand สุดโกงตัวนี้เนี่ยไปตบคนในเซิร์ฟนี้กันดู มา โดนแน่ เอ้ย มันมีคนกัด ซาวารุโด ไม่ได้ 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 เราปล่อยให้เขาไปไม่ได้ ไปแล้ว หวังว่านายจะตามทันนะเพื่อน วู้ เราเอาโกกวาดก่อนแล้ว เย้ฮ่าฮ่าเป็นไง ดู แอโร่โอ้โหลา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 นะฮะ <laughs> น่านี่คือการรังแกคนในเซิร์ฟกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาไปปักกันดูว่าเราจะได้อะไร ถ้าเกิดได้ของดีเราก็อาจจะเอาไอ้ตัวที่ได้ของดีๆมันเอามานี่นะ โอเค ปัก เออ ตึ๊ดเออแข็งแกร่ง โอ้โห เกลือ โอ๊ะ แล้วเข้าไปทำแป๊ะอะไร เกลือครับ บอกตามตรง อันนี้เกลือมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาเดี๋ยวเวียนของเราไป มาดูกันว่าเราจะได้ของดีๆกันหรือเปล่า สิ่งแรกคือเราจะต้องหาคู่ต่อสู้ที่พอเป็นไปได้ในการต่อสู้ครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยพอเป็นไปได้ อย่าเปิดก่อนเลยครับ เปิดก่อน เปิดก่อน คนเก่งเขาเปิดก่อนครับ คนเก่งเขาเปิดก่อน เอ้ย ซาวารุโด โอเค มา เดี๋ยวเดี๋ยวกดเจ เอ้ย ไม่โดนอีก โอ้โห โอ้ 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 ไม่เป็นไร เออ เลือดกลับมาเต็ม มา อะไร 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 นี่ เจอไปดิ มา ต่อยธรรมดา ต่อยธรรมดา มา อะไร ปลาเหรอ ปลาเหรอ อะไร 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 หมูดาวดาดาอะไรประโยชน์ อะไรประโยชน์ อะไรประโยชน์ นี่เนี่ย มา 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 เอา มาดิ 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 สวารุโด คิดว่าโหดเหรอคิดว่าโหดเหรอนี่ดาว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 มูดา ฮัจาต้ม เจอเจอโอ้ยมันหนีว่ะขี้โกงเอ้ย ผม reset ดีกว่า มันจะได้เอ่อ cooldown อะไรก่อน โอ้โหดีโอ มา เอ้ยไม่โดน มามามาบุดาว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 ไรประโยชน์ไรประโยชน์ไรประโยชน์ เออโอ้ยผมกด skill ผิด ผมจะกด skill G โป้ง โหเปลืองว่ะ เอ้ยไม่โดนโอ้ยเจ็บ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 หนักเจ็บหนักเจ็บหนัก โอ้เอ้ย ดาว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  คิดว่าโหดเหรอคิดว่าโหดเหรอ คิดว่าโหดเหรอ คิดว่าโหดใช่ไหมโอ้โอ้โอ้ มาดิ มา เอ้ยโอ้โอ้โหอู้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 มาฮิวก่อนเลย โอ๊ยลงมาแล้วก็เอ้ยโอ้ยโอ้โหโหโหมามาอะไรอะไร ซาวารุโดได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร เอ้ย โอ้ย อุ้ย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 หิวได้ไหมไม่มี ไม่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  มูดาโดนไปโอ้โห ไม่ดีไม่โอเคเลย โอ้โอ้ยโดนฮิว มัน อา ฮิวด่วน ฮิวด่วนโอ้โหโอ้ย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  ไอ้นี่โอ้ยมันกด skill F ไม่ได้ ไอ้โกงเอ้ย มาดิ ซาวารุโด มา คิดว่าแน่มาดิ มา โอ้ โอ้ มา มาโอ้โอ้บีฮิว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรา เอ้ย โอ้ยแหละตาย ไม่รอดว่ะ ไอ้นี่มันขี้โกง ผมไม่น่ากด skill ผิดตอนแรกเลย ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาใหม่ครับมา โอ้โห เร็วๆเลย โอ้โห เฉียวไปนิดนึง อะไร อะไรอะไร อะไร อะไรอะไรพี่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  อะไรพี่ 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 อะไรอะไรอะไรพี่อะไรพี่มาอะไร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  เฮ้ยเอ้ย โอ้มาหลบได้โอ้มา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมา โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วมา ซาวารุโด ฮ่าฮ่า ซาวารุโดพบกันว่ะมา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  มาเอ้ยไม่ไม่ใส่ skill พลาดมา มาดิ เจ เป้งไม่โดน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 ฮิว เลือดแทบจะเต็มอยู่แล้วโอ้โหโอ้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  อะไรอะไรมานี่เจอนี่ไปหน่อยเป็นไงเจ็บปะล่ะ รู้ว่าเจ็บ รู้ว่าเจ็บรู้เจ็บ มา มาตุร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 ุโอ้เราเราล่ะมาล้มทั้งยืนตายตายตายจงทรมานทรมานไร้ประโยชน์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  เค โอ ไปเลย <laughs> เออเฮ้ยมีเลย ไม่รู้อ่านไม่ออก เฮ้ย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  ซาวาโรโดเปิดก่อนเลยมาหนึ่งทีมาตู่เรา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 หมูดา มามาต่อยต่อยเจ็ดทีอันนี้จะเจ็บแปดห้าทีแล้วก็ไฟฟ้าช็อตไปหนึ่งทีเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะเจ็บเจ็บสินะเจ็บดิมาโดนไปหนึ่งชุดต่อยไปมูดาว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 มูดาวดาวดาแล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีสองสามสี่พร้อมใส่ skill ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่โดนไม่ดีไม่โดนโอ้โห มาเอาดิมา มา ตัวฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่ารู้จักป่ะฟ้าผ่าฟ้าผ่าเฮ้ยอย่าลุ ซาวาลูโรแม่งเลยอย่า อย่าอย่าแม้แต่จะคิดอย่าแม้แต่จะคิดอย่านะ เออดาวดามันตายแล้วมันจะตายแล้ว yes จัดการ ผมจะฆ่ามันให้แหลกไอจะขยี้อยู่ให้แหลกเจ้า โอเค อุ้ย น่า easy มา เขาเปลี่ยนตัวใช่ไหมน่าผม มองออก ซาวาลูโด มามามาอะไรอะไรเปลี่ยนตัวเป็น Star Platinum เหรอ Star Platinum Star Platinum เหรอ Star Platinum เหรอ Star Platinum เหรอ คิดว่าเป็น Star Platinum แล้วโหดเหรอ Star Platinum แล้วโหดเหรอ ไม่โหดหรอก Star Platinum อ่ะ เอออาไอ เสียงก็เอฟเฟกต์ก็สวยนะ แต่มันไม่โหดหรอก มันก็เป็นแค่ Star Platinum Star Platinum ก็เป็น Star Platinum ในวันยังค่ำโอ๊ย โอ๊ย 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 โอ้โห โอ้โห ซาวารุโด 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 มา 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 ต่อยไปดิ ต่อยไปดิ มา ต่อยไป แล้วก็ อย่าลืม อย่าลืม เปะโอะไม่โดน เอ้ย ใจมา ใจมา มาต่อย โอ๊ย ไม่โดน อุ๊ย เกือบ เกือบแล้ว มา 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 คิดว่าโหดเหรอ คิดว่าโหดเหรอ มี Star Platinum แล้วคิดว่าโหดเหรอ มี Star Platinum ร่าง Demon แล้วคิดว่าโหดอะฮะ หิวเลือดเลย หิวเลือดเลย มี Star Platinum แล้ว โอ๊ะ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 โดน combo โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โอ้ โดนแล้วไง สวยแล้ว สวยแล้ว โอ้ย โอ้ย สวยแล้ว เออบุดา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  มูดา easy เออ คิดว่ามี Star Platinum แล้วโหดเหรอ ฮะ ฮะ Star Platinum เหรอ มา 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 มี Star Platinum แล้วโหด มี Star Platinum แล้วโหด มา โอ้ยอะไรวะขี้โกง ขี้โกง เอ้ย Star Platinum เออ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  เออมาไม่โดนเลย ไม่โดนเลย หยุดเวลาฟรี หยุดเวลาฟรีไปดิ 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 มา อะไร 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 หมุนดาวดาวอะไร ประโยชน์ อะไรประโยชน์ อะไรประโยชน์ มา อะไรประโยชน์ เจมา ต่อยไป หมัดไปถึงความจริงไงล่ะล่ะ จัดการฆ่าทิ้งซะ โอ๊ย ไม่มี skill นั้นก็เป็นไปได้ เอ๊บมา เจอไฟฟ้าช็อตไปหน่อย ไฟฟ้าช็อตไปหน่อย ไฟฟ้าช็อตไปหน่อย มา อะไร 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 หมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วแล้วไง หมุนติ้วติ้วแล้วไง หมุนติ้วติ้วแล้วไง หิวหิวเลือดไปดิ หิวเลือดไปดิ มามาแกไม่มีหิวเลือดอะหิวไม่มีหิวเลือดเหรอ ไม่มีหิวเลือดก็แตกไปซะ แตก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 มูดาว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 ดาแล้วก็ปล่อยพลังไป โอ๊ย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  มา เอาดิ มาดิ มา ต่อยหมัดธรรมดาก็ได้ หมัดธรรมดาก็ได้ ไม่ต้อง จำเป็นเลยที่ต้องต่อยหมัดเก่งๆ มา เจอนี่ไปหน่อย หมัดไปไม่ถึงความจริง โอ้ มา อะไรคิดว่า จะสู้ได้งั้นหรือมูดาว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 ดา แล้วก็จัดการไป แกไม่มีทางรอดแล้ว จงแหลกเป็นเท่าทุลี เรียบร้อย easy มา มาเลย มาเลย มาเขาเปลี่ยนตัวละครอีกแล้ว เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไร KILLUA ก็ speed เหรอ KILLUA เป็น KILLUA แล้วโหดนะ KILLUA แล้วไง KILLUA แล้วไงโดนยำไปดิโอ้ยโดนยำไปดิโดนยำไปดิ เดี๋ยวยำเป็นมะม่วงสุกจัดการไปโอ้ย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 ท่าอะไรวะน่า คิดว่า speed เยอะแล้วโหดอะฮะฮะหิวเลือดก่อน โอเคมี speed แล้วเก่งมี speed แล้วเก่งนะ โอ้โหนี่นี่ speed เยอะ speed เยอะมีสายฟ้าอ่ามีสายฟ้าก็แค่สายฟ้าไม่เจ็บหรอกเอ้ยจะบ้าอาจามามาอยู่ไกลระวัง เลือดไหลเรื่อยๆนะอยู่ไกลเลือดไหลเรื่อยๆนะ อยู่ไกลเลือดไหลเยอะๆเรื่อยๆนะ มาพิมพ์อะไรพิมพ์อะไร เออมันพิมพ์อะไรของมันมันชื่ออะไรไม่รู้ มามาโอ้โอ้ฮะโอ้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 เจ็บนะโอ้อู้อู้โดนโดนละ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 ไม่ดีละ ไม่ดีละไม่ดีละโอ้โอ้โอ้โหโอ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วหิวเลือดก่อนเลย อู้ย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 โอ้โอ้โหโดน combo โอ้ยมา คิดว่า combo แล้วโหดคิดว่า combo แล้วโหดเหรอ combo เป็นแล้วโหดเหรอดีมากมามา combo เป็นแล้วโหด combo combo เป็นแล้วโหดแล้วนี่มันยุ่งเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรเนี่ยไม่เห็นเกี่ยวอะไรเลยเร็วๆเออดีมากขัดขวาง skill มันไว้เอออย่างนั้นแหละของดีมาทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยโอ๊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 ย ไม่ดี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 กดหยุดเวลาไม่ได้แล้วไปอะไรฮะ มา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหนื่อยเหนื่อย มามา จัดการไปหมัดไปไม่ถึงความจริง หมัดไปไม่ถึงความจริงหมัดไปไม่ถึงความจริงไอ้นี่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 นี่โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวกดวาบกดวาบกดวาบบุ้มโอ้โอ้โอ้หิวเลือด มา ดูดเลือดมันไว้ก่อนดูดเลือดมันไว้ก่อนเดี๋ยวมัน โอเคครับ ฮึบ หมูดาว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  หมูดาดาเออโอ้ยโดน โอ้ยโดนโอ้ยโอ้ holy shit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  โอ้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 โห อะไรวะ แม่งโคตรโหดเลย หิวเลือดดิ โอ้ holy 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 มา คิดว่าโหดอะคิดว่าโหดอะมาเจอนี่หน่อยเป็นไงล่ะตาย KILLUA แล้วไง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  KILLUA ก็ไม่โหดหรอก KILLUA เพราะว่าผมว่า KILLUA โหดสุดแล้วเท่าที่ผมสู้มานะ มาเป้งหนึ่งทีหยุดเวลาไม่ได้อีกแล้วหยุดเวลาไม่ได้อีกแล้วหยุดเวลาไม่ได้อีกแล้วมาไม่โดนด้วยกด skill ไม่โดนด้วยมาครั้งนี้มาดีเลยครั้งนี้มาดีเลยกด skill ไม่โดนเหรออุ๊ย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 เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะแต่ก็แค่นิดเดียวอ่ะเอ้ยเอ้ย ตอนนี้รู้ skill หมดแล้วมันไม่โหดหรอก KILLUA ก็แค่ KILLUA ก็แค่ KILLUA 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 โอ๊ยโอ๊ยอืมอุ้ยหลบมาก่อนเลยหลบมาก่อนเลยมา มีกำลังใจมากขึ้น อย่างไงล่ะเป็น KILLUA God Speed เหรอ God Speed เหรอ God Speed เหรอมาเจอเจอเจอดีเจอดีอย่างนี้มาแล้วก็เออแล้วก็ combo ต่อป้อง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 โอ้โอ้โดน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 มา เจ็บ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 เร็วเร็วรีบหนีกันโอ้โหเจ็บนะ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  ใช้ได้นะโอ้โอ้โอ้ยอีนี่ขี้โกงไหม อ่ะนี่อุ้ยไม่โดน God Speed มาอีกแล้ว เออโอ้ยไม่โดน อ่ะ เอ้ยนี่ก็เบ้าเหมือนกัน มาเบ้าอีกแล้วเบ้าอีกแล้ว เดี๋ยวหลบมาก่อน มาเป้งมาดูดเลือดโจร โดน เออโดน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 เออเอ้ยโอ๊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 ยมาอะไรอะไรอะไรมาโอ๊ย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 เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ ถือว่าเจ็บนะอู้ มา มา ก็สปีดเหรอ เจมา มาปองอุ๊ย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  สูดอากาศนิดนึงแล้วก็ จัดการเลยมามาบุดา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 เรียบร้อย easy โอ้ย มันเจ๋งๆฮ่า ถือว่ามันนะเนี่ย อ่า เขาอยู่ไหนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยู่นี่ ซาวารุโด วูดาดา แล้วก็จัดการครับอุ้ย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  ตรงมาหนึ่งทีเจมา อุ้ยไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยลอยฟ้านะ คิดว่าจะ combo ได้อะ combo ได้อะ combo ได้ combo ได้อะ combo โอ้โอ้โอ้โดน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 เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะเจ็บอุ้ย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 มาเอาอะไรโอ้ skill cooldown ไม่ทันอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 เดี๋ยวเดี๋ยวกดไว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 ฟึบอ่าเป็นไง มา เดี๋ยวเป้งไปหนึ่งทีมาปึ๊บ เพียเด็กก็เดียเซนโจโอ๊ย โอ้ยเจ็บ โอ้ รู้สึกฟื้นจากความตายโอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยมาอุ้ย คาเมคาเมห้าโอ้ยโอ้โหโอ้โหนี่ขี้โกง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  ขี้โกงจัดๆเลยซาวารุโดเลยขี้โกงนะใช่ไหมต้องเจอซาวารุโด ขี้โกงพอๆกันอะ แล้วก็ เอ้ยโป้ง โอ้ย มันไม่โดนหมัดไม่ถึงความจริงอย่างนั้นหรือ ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ไหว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 แล้วจะตายแต่โอ้โอ้สวยแล้วไง อืมมา อุ้ย โอ้ยสวยแล้ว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  โอ้ my god โอ้ยจะตายแล้ว โอ้ จีสัส โอ้ ไม่ไหวแอะ เออ มันไม่ไหวอ่ะมันโอ้ รู้สึกแบบมันกดไม่ทันอ่ะ คอมโบโหดเกิน โอ้ อีกสักรอบหนึ่งดีไหม อีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันส่งท้ายคลิป อยู่ไหนใครคนไหนมันอยู่ไหน เขาอยู่ไหน เหมือนเขาจะไม่อยู่แล้วนะ เขาไปแล้วแหละ นั่นเขาอยู่นี่มา เรามาสู้กันเถอะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอ้ย โอ้โหก็สปีดมารัวจัง อุ๊ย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  โป่ง อุ๊ยทำไมมัน มันกดตอนในนี้ได้วะ เอ้ยมันขี้โกงจัง ขี้โกงจัง เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลกแหลก มา ขี้โกงจังวะ ตึงอยู่นะอุ้ยโอ้โอ้โอ้ยก็คอมโบไอโดนคอมโบอีกแล้วโดนคอมโบอีกแล้ว อู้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  อู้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  ดูไม่ดีครับเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเล่นแบบจริงจังดีกว่านะ อุ้ย อุ้ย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  มาดิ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 เจอไปดิ เจ็บไปสิเจ็บ รู้ว่าเจ็บ โป่ง โดนไป มาโอเคต่อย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 เลือดเหลือครึ่ง ต่อยไป หลบมา นิว ก็อดสปีดอีกแล้ว อุ้ย โอ้โหมา ดีนะหลบทันอ่ะโอ้โหมา อุ้ยอุ้ยโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ในตึกนี้ใช่ไหมเอ้ย อยู่ไหนวะ อยู่นี้เปล่า อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ หายไปไหน เขาอยู่ในนี้แน่ๆเลย นั้นเอาเป็นว่า เออ what อย่าบอกนะว่าเขาไป อันนี้ผมไม่ยอมนะ เฮ้ย โอ้โห ชัดเจน คุณ ทำไมคุณทำอย่างนี้ โอ้โห แฟร์ แล้วความแฟร์อยู่ตรงไหน แล้วความแฟร์อยู่ตรงไหน ความแฟร์อยู่ตรงไหน ความแฟร์ของผมอยู่ตรงไหน โอ้ย ความแฟร์ผมหายไปแล้ว ความแฟร์ผมหายไปแล้ว ไม่นะ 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 แล้วเรา เอ้ย โอ้ย ความแฟร์ผมหาย ไม่โอเคแล้วแหละ ผมต้องใช้ step ที่ผมเรียนมาเป็นเวลายาวนานครับ นั่นคือการนี้แล้วก็กระโดดฟาด อุ๊ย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 มา ล้อมรอบต้นไม้ แล้วก็ อึ๊บ เอ้ย ไม่ดี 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 เดี๋ยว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  ฟองไม่โดน ผม ครั้งนี้ผมแพ้ ครั้งนี้ผมแพ้ ผมรู้ละ โอ้ย ความแฟร์ผมหายแล้ว คุณ reset มาใช่ไหมเนี่ย ไม่ดีเลยนะคุณ ไม่ดีเลยนะคุณ ความแฟร์ผมอะหายไปไหน ความแฟร์ผมหายไปไหน มา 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 สายฟ้ารอบตัว อือ อือโอะ มา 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 อุ๊ย อุ๊ย เกลียด skill เนี้ย มันกว้างไกลไพศาลเหลือเกิน เร็ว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  เราก็รีบหนีไปก่อนครับ อุ้ยโห อะไรเนี่ย ขี้โกงจังอ่ะ ถ้าเกิดคุณไม่ติดบั๊กเข้าไปแล้วคุณ reset นี่ผมก็ ชนะคุณไปแล้วนะเนี่ย ฮะ ความแฟร์ผมมันไม่มีแล้วอะ ซาวารุโดเลยก็แล้วกัน ไหนๆความแฟร์ผมก็มันหายไปแล้ว ผมก็จะ เล่นดีๆกับคุณแล้วนะ อุ๊ย โอ้โดนแล้ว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 มา โอ้ยเนี่ย คุณก็เป็นอย่างนี้แหละ โอ้โห เซ็งเลย ความแฟร์ผม แล้วดู ถึงคุณจะเป็นอย่างนี้เนี่ย แต่คุณเนี่ยเป็น god speed คุณเร็ว คุณเร็ว เนี่ย ผมก็แพ้คุณน่ะ โอ้ my god ว้ายความแฟร์ผมหายไปไหน โอเคนั้นวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พร้อมกับความเซ็งของผมที่แบบ ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องติดบั๊กเข้าไปข้างในอ่ะ <laughs> โอเค ถ้าเกิดเป็นกำลังใจให้ผมแบบหายเศร้าด้วยเถอะโดยการกด subscribe อ่ะขอร้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งเก่งๆขอแค่นี้ ได้ไหม ถ้าเกิดได้ก็ขอบคุณนะครับ นั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ